สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมพิชาจำนงนรินทร์รักษ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวชนัดดาพงศักดิ์ค่ะ
วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนจะมานำเสนอทฤษฎีพัฒนาการเชาวน์ปัญญาของเพียเจค่ะ ทฤษฎีพัฒนาการเชาวน์ปัญญาของเพียเจนะคะ เพียเจนะคะเป็นนักจิตวิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพียเจนะคะเริ่มศึกษาจิตวิทยานะคะ จากประสบการณ์การเลี้ยงลูกของเขาทั้ง สาม คนค่ะ โดยการเฝ้าสังเกตนะคะ และการบันทึกพฤติกรรมของลูกค่ะ เพื่อที่จะดูพัฒนาการนะคะว่ากิจกรรมใดที่สามารถทำได้และไม่สามารถทำได้ตามช่วงวัยค่ะ และเพียเจนะคะยังเชื่ออีกว่าเราทุกคนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เราไม่ควรนะคะที่จะเร่งให้เด็กนะคะมีพัฒนาการที่ข้ามขั้นนะคะ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียแก่ตัวเด็กเองค่ะ แต่การจัดประสบการณ์เสริมนะคะให้กับเด็กนะคะ จะทำให้มีการพัฒนาที่รวดเร็วขึ้นค่ะ แต่เพียเจนะคะก็ยังเน้นถึงความสำคัญในการเข้าใจธรรมชาติ และการพัฒนาของเด็กมากกว่าการกระตุ้นให้เด็กนะคะ มีพัฒนาการที่เร็วขึ้นค่ะ และต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของกระบวนการทางสติปัญญาค่ะ เริ่มจากการซึมซับประสบการณ์ก่อนเลยนะคะ การซึมซับประสบการณ์นะคะ หรือเรียกทางภาษาอังกฤษว่า assimilation กระบวนการทางสมองที่รับประสบการณ์หรือเรื่องราวต่างๆเข้ามานะคะ เพื่อมาสะสมไว้แล้วนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ สองนะคะ การปรับโครงสร้างสติปัญญาค่ะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า accommodation นะคะ คือกระบวนการทางสมองนะคะที่ไว้ใช้ปรับประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่นะคะ ให้เข้ากัน ระบบทางปัญญานะคะ ให้ที่ตนสามารถเข้าใจได้นะคะ เกิดเป็นโครงสร้างนะคะทางปัญญาใหม่ขึ้นค่ะ สามค่ะ ความสมดุลในด้านความคิดนะคะ ความสมดุลในด้านความคิดนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า equilibration นะคะ เป็นกระบวนการที่เกิดจากขั้นของการปรับนะคะ หากการปรับเป็นไปอย่างผสมผสานแล้วเนี่ย ก็จะเกิดให้มีความสมดุลขึ้นนะคะ หากถ้าเกิดปรับแล้วประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์เดิมไม่สามารถเข้ากันได้นะคะ ก็จะเกิดภาวะไม่สมดุลขึ้นค่ะ ซึ่งจะก่อให้เกิดความขัดแย้งทางด้านปัญญาของตัวบุคคลนั่นเองค่ะ เพียเจนะคะ แบ่งองค์ประกอบที่มีส่วนเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะคะ อยู่ สี่ องค์ประกอบค่ะ จะมีดังนี้เลยนะคะ หนึ่ง ค่ะ วุฒิภาวะค่ะ และ สอง ค่ะ ประสบการณ์ สาม นะคะ การถ่ายทอดความรู้ทางสังคมค่ะ และ สี่ นะคะ สุดท้าย กระบวนการการพัฒนาสมดุลค่ะ หรือการควบคุมพฤติกรรมของตนเองนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ ขั้นพัฒนาการเชาวน์ปัญญานะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ขั้นได้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง นะคะ sensory motor stage ขั้นที่ สอง ค่ะ pre-operational stage ขั้นที่ สาม ค่ะ concrete operation stage และขั้นที่ สี่ ค่ะ formal operation stage เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มดูกันที่ขั้นแรกเลยค่ะ ระยะที่หนึ่งนะคะ ขั้นของการใช้ประสาทสัมผัสและกล้ามเนื้อค่ะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า sensory motor stage นะคะ เด็กที่มีช่วงอายุ ศูนย์ถึงสอง ปีนั่นเองค่ะ พฤติกรรมของเด็กในวัยนี้นะคะ จะใช้การเคลื่อนไหวเป็นส่วนใหญ่ค่ะ สมองของเด็กนะคะ จะต้องการการมองเห็น ได้กิน ได้ยิน รับรส และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสัมผัสค่ะ เด็กในวัยนี้นะคะ จะแสดงออกทางด้านร่างกาย ให้เห็นว่ามีสติปัญญาด้วยการกระทำนะคะ เด็กจะสามารถแก้ปัญหาได้ แม้ว่าจะไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ก็ตามนะคะ และสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับเด็กวัยนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับการพัฒนาด้านสติปัญญาความคิดนะคะ เช่น การประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อมือนะคะ และสายตาค่ะ และเด็กในวัยนี้นะคะ ก็จะทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆค่ะ เป็นการเลียนแบบนะคะ และก็พยายามนะคะ จะแก้ไขปัญหาโดยการลองผิดลองถูกนั่นเองค่ะ เมื่อสิ้นสุดระยะของเด็กวัยนี้นะคะ ก็จะมีการแสดงออกของพฤติกรรมนะคะ อย่างมีจุดมุ่งหมายมากขึ้นค่ะ และยังสามารถแก้ไขปัญหาโดยการเปลี่ยนวิธีการคิดนะคะ เช่นเด็กในวัยนี้นะคะ เมื่อคุณแม่ถือตุ๊กตานะคะขึ้นมา และซ่อนไว้ข้างหลังนะคะ เด็กก็จะคิดว่าตุ๊กตาหายไป และเมื่อโตขึ้นนะคะ เมื่อคุณแม่นำตุ๊กตาขึ้นมาและซ่อนไว้ข้างหลังนะคะ เด็กก็จะรู้ว่าตุ๊กตายังคงอยู่แม้เราจะไม่เห็นก็ตามค่ะ
สำหรับทฤษฎีนะคะพัฒนาการทางสติปัญญานะคะในช่วงวัย สองถึงเจ็ด ขวบนะคะ ระยะที่สองค่ะ เรียกว่าขั้นเตรียมคิดนะคะที่มีเหตุผล หรือการคิดก่อนปฏิบัติการนั่นเองค่ะนะคะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า pre-operational นะคะ stage พัฒนาการเชาวน์ปัญญาของเด็กนะคะ ขั้นนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้นะคะและการเริ่มมีพัฒนาทางด้านภาษาที่ดีขึ้นนะคะ โดยสามารถพูดได้เป็นประโยค และสามารถสร้างคำได้มากขึ้นค่ะ แต่เด็กในวัยนี้นะคะจะยังไม่สามารถใช้สติปัญญาได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทฤษฎีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาค่ะ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ขวบนะคะ ระยะที่สามค่ะ ขั้นคิดอย่างมีเหตุผลและเป็นรูปธรรมค่ะ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Concrete Operation Stage นะคะ เด็กในวัยนี้ค่ะจะสามารถใช้เหตุผลในการตัดสินใจปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ และมีพัฒนาการด้านสติปัญญาหลายด้าน คือสามารถสร้างจินตนาการในการคิดของตนเองได้ สามารถคิดเปรียบเทียบได้ เรียงลำดับสิ่งต่างๆได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีความสามารถค่ะในการคิดย้อนกลับ สามารถจัดกลุ่มหรือวัด การเรียนรู้นะคะได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ อย่างเช่นการแบ่งแยกประเภทของสัตว์ค่ะ สามารถ สนทนากับบุคคลอื่นได้อย่างเข้าใจค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ เป็นระยะที่สี่นะคะ เรียกว่าขั้นของการคิดอย่างมีเหตุผล และอย่างเป็นนามธรรมค่ะ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า formal operation state นะคะ ในวัยนี้ค่ะ เขาจะไม่คิดสิ่งที่เห็นหรือได้ยินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่จะคิดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และคาดเดานะคะถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านั่นเองค่ะ เพื่อให้ได้สมมุติฐานที่ สมเหตุสมผลมาสนับสนุนความคิดของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งนั่นหมายถึงเด็กจะเริ่มคิดแบบผู้ใหญ่ ได้อย่างเข้าใจในสิ่งที่เป็นนามธรรมค่ะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ และก็ชอบความอิสระนะคะ ไม่ยึดตไม่ยึดตนเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางค่ะ รู้จักการใช้เหตุผล อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูการใช้นะคะของทฤษฎีที่เราได้ศึกษามานะคะ ว่าจะนำไปใช้กับการศึกษาหรือการสอนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การสอนที่ส่งเสริมพัฒนาการทางสติปัญญาของผู้เรียน ควรดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เน้นถามคำถามมากกว่าการให้คำตอบ สอง ครูผู้สอนควรจะพูดให้น้อยลงและฟังให้มากขึ้น สาม ควรให้เสรีภาพแก่นักเรียนที่จะเลือกเรียนกิจกรรมต่างๆ สี่ เมื่อนักเรียนให้เหตุผลผิด ควรถามคำถามหรือจัดประสบการณ์ให้นักเรียนใหม่ เพื่อนักเรียนจะได้แก้ปัญหาหรือแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเอง ห้า ชี้ระดับพัฒนาการทางสติปัญญาของนักเรียน จากการพัฒนาการทางสติปัญญา ขั้นนามธรรม หรือจากงานการอนุรักษ์ เพื่อดูว่านักเรียนคิดอย่างไร หก ยอมรับความจริงว่านักเรียนแต่ละคนมีอัตราพัฒนาการทางสติปัญญาที่แตกต่างกัน เจ็ด ผู้สอนต้องเข้าใจว่านักเรียนมีความสามารถเพิ่มขึ้นในระดับความคิดขั้นต่อไป และข้อสุดท้าย ตระหนักว่าการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเพราะจดจำมากกว่าที่จะเข้าใจเป็นการเรียนรู้ที่ไม่แท้จริง จบการนำเสนอค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนครูทุกท่านนะคะ ที่รับชมการนำเสนอของคู่เรา หากใครมีคำถามสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ